ตอนนี้คนเข้าออกเป็นว่าเล่น ไม่ไม่ใช่เข้าไปทำงานนะ
เข้าออกหมายถึง แล้วก็ลาออกไม่ใช่
เหมือนไม่ใช่เข้าไปแบบเหมือนน่าจะประชุมปรึกษาหารืออะไรต่างๆแหละมันมีเคสอยู่นะครับก็เป็นเคสที่หลายท่านน่าจะรู้ดีก็คือการที่สมาคมฟุตบอลสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ย
อืม
ส่งหนังสือไปยังสโมสรสมาชิกต่างๆนครปฐมก็มาแล้ว
อืม อ่ามาไปทุกสโมสร
สอบถามคือเหมือนว่าซาวเสียงอะภาษาชาวบ้านคือซาวเสียงว่าคุณพร้อมที่จะเตะต่อแบบหนึ่งสัปดาห์เนี่ยมันจะมีประมาณสามเกมพวกคุณไหวไหม
อืม อืม
นะครับก็
เขาเขาไม่เขาเขายื่นหนังสือมาแบบนี้เขาบอกว่า
ครับ
เอ่อด้วยปัญหาหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่าอ่าเขาก็จะเกริ่นว่าเป็นเหตุการณ์ไม่ปกติ
คุณ คุณพร้อมที่จะเข้าร่วมแข่งขันต่อหรือเปล่า
อ่า
ถามแบบนี้
ถามเบื้องต้นก่อน
อ่าสรุปเลยแบบนี้เลยแล้วก็ให้ยื่นคำตอบรับกลับมาภายในเจ็ดวัน
ภายในเจ็ดวันวันนี้เป็นวันที่สอง
แต่ มันมี เรื่องที่หลายคนค้างคาใจอ่ะโดยเฉพาะเอ่อ
ครับ
สมาชิกเอ่อสโมสรเนี่ย
อ่า
แล้วถ้าร่วมอ่ะ ให้ตอบภายในเจ็ดวันอ่ะ
อืม
ข้อมูลไม่ได้แนบมาเลยว่าร่วมเนี่ยร่วมทำอะไร
ร่วมแบบไหนมีมีมาตรการยังไงบ้าง
ร่วมแบบไหนค่า มาตรการยังไงแข่งเมื่อไรแน่สรุปอะไรยังไงมีเงินตามที่เป็นข่าวอะไรหรือเปล่า
อ่า
กับแล้วถ้าไม่ร่วม แล้วจะถูกตัดหรือเปล่า
ใช่
ถูกเอ่อ ถูกยุบไปเล่นเมเจอร์ลีกหรือเปล่า
อ่ามันมันมันมีข้อกำหนดกติกาอยู่ด้วย
ถูกตัดเงินหรือเปล่า ใช่ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยสรุปสุดท้ายคือไม่มีใครตอบหรอก
คือผมผม
ไม่มีใครตอบ
ถ้าถามแบบเนี้ยอ่ะส่วนหนึ่งบอกว่าโอเคพร้อม
อืม
แล้วถ้าอีกส่วนบอกว่าไม่พร้อมแล้วแล้วจะทำยังไงใช่ไหม
ไม่มีใครตอบมันคงไม่มีใครตอบก็คงจะยิงคำถามกลับไปแล้วไอ้นู่นนี่นี่สุดท้ายก็คือคงจะต้องเรียกกันมาประชุม
ใช่มาเจอหน้าค่าตาคุยน่าจะเป็นวาระใหญ่มากๆอ่ะผมว่าวาระนี้นะครับการประชุม
เรียกมาประชุมอ่าประชุม อืม อืม อืม
ก็ต้องรอน่าจะเป็นสัปดาห์หน้าเพราะก็รอคำตอบภายในเจ็ดวันก่อน
อืม อืม แล้วในวาระการประชุมอ่ะต้นคิดว่ามันจะมีเรื่องอะไรที่จะประชุมกันบ้าง
หลักๆก็นี่แหละโควิดคือผมต้องบอกก่อนว่าเคสเนี้ยที่สโมสรส่งหนังเอ่อที่สมาคมส่งหนังสือไปยังสโมสรสมาชิกมันเกิดก่อนเคสทหารอียิปต์ตาคนนั้นนะ
อืม อืม
เออเขาส่งมาก่อนปุ๊บแต่เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเคสของจังหวัดระยองกับทหารอียิปต์
อืม อืม
หลังจากนี้อาจจะมีเปลี่ยนอีกก็ได้เพราะว่ามันรู้สึกมันจะเริ่มแดงขึ้นมานะครับนะก็ต้องบอกว่าสมาคมเองก็
อืม
มันมันถือว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกเหมือนกันแหละนะครับว่ามันก็
อืม อืม
มันเป็นเราสองคนเองเราก็ ยังไม่ได้มีการตัดสินใจว่าเฮ้ยถ้าเป็นเราเราจะทำไงมันคือมันตัดสินใจมันต้องรอเสียงจากสมาชิก
แต่แต่พี่เชื่อว่า
อ่า
มีแผนหนึ่งแผนสองแผนสามอยู่แล้ว
ครับ
มีทั้ง ทั้งสมาคมฟุตบอลประเทศไทย
อ่า
ทั้งทรู
ครับ
มีแผนหนึ่งแผนสอง
นี่เรายังไม่คุยเรื่องทรูนะเราคุยเรื่องโควิดกับสมาคมก่อนนะเอาก้อนนี้ก่อน
ใช่ ใช่ คือมีแผนหนึ่งแผนสองอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ว่าอาจจะมีการในช่วงนี้ก็ต้องมีการติดต่อหาคนที่มา support เกี่ยวกับเรื่องการถ่ายทอดสดเรื่องของลิขสิทธิ์ค่าเอ่อชดเอ่อ
อ่า
สิทธิประโยชน์
อ่า
ซึ่งต้องมีการติดต่อแล้วเพราะถ้าเผื่อประสานงานหรือมาพูดคุยเจรจากับ
ใช่
ทรูไม่สำเร็จ
จะทำยังไงต่อ
จะทำไงต่ออ่ะหนึ่งต้องวางแผนไว้แล้ว
อ่า
อ่ะต้องต้องต้องวางแผนไว้แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องเรียกสมาชิก
มารับรู้ด้วย
สมาชิกมา ต้องต้องสรุปจากสมาชิกเลย
อ่า
สมาคมไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจโป้งเพราะเชื่อว่าสมาคมเนี่ยไม่กล้า
อ่าเพราะว่า
ไม่กล้าฟันธงเพราะถ้าฟันธงไป เอ่อ เรื่องของทรูเนี่ยฟันธงโดยไม่ผ่านสมาชิกเนี่ย
ครับ
แล้วสมาชิกไม่พอใจอ่ะ
อืม
มันมีปัญหา
ใช่
หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวาระหรืออะไรก็ตามเพราะสุดท้ายจริงๆแล้วคนที่อยู่ข้างสมาคมคือสโมสรนะ
ครับ
ไม่ใช่
ถ้าบางสโมสรไม่พอใจถอนทีมกระทบอีกถูกไหม
คือคือหลายสิ่งหลายอย่างมีผลแน่นอนเพราะว่าเออ สมาคมทำเรื่องถามสโมสรไปเนี่ยถ้าสโมสรบางคนถามว่า ถ้าคุณไม่ได้เงินจากทรูอ่ะ
ครับ
คุณโอเคไหม
อ่า
คุณจะแข่งจนจบไหมจนถึงเดือนพฤษภาเหมือนเดิมอ่ะนักเตะไม่กรอบเงี้ย
ใช่
ถ้าสโมสรบอกโอเคสมาคมก็โล่งแล้ว
อ่าลงแต่ในมุมสโมสรอ่ะแล้วผมเอาตังค์ที่ไหนจ่ายนักบอลล่ะใช่ไหม
อ่ะคือไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าหมายถึงถ้าโอเคแล้วอ่ะก็คือโล่ง
อ่าถ้าโอเคแล้วคือจบ
อ่ะ
จบแค่นั้น
หรือถ้า เอ่อสมาไอ้ทรูมีเงินเข้ามาแต่ต้องแข่งจบเนี่ย
อ่า
ถ้าไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านสโมสรให้สโมสรตัดสินใจ
ครับ
แล้วสุดท้าย มีนักเตะอาการบาดเจ็บไม่ไหวบ้างบางเดินทางไม่ไหวสมาคมก็โดนอีกดังนั้นสมาคม ไม่ถามความคิดเห็นหรือการตัดสินใจจากบทสรุปจากสโมสรไม่ได้เลยต้องถามต้องถามแล้วสามเกมต่อหนึ่งนัด
ต้องถาม
อ่ะมุมมองต้น
คือเอาจริงๆอ่ะหลายคนบอกว่าให้ต่าง
ถ้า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 ต้องแข่งเดือนกันยาจนสิ้นธันวามันจะต้องมีสามเกมต่อเอ่อสามนัดสามนัดต่อหนึ่งสัปดาห์
ใช่
อืม
ผมว่ามันเป็นหน้าที่ของผู้บริหารทีมแล้ว
อืม
แล้วก็โค้ชรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทีม physio อะไรพวกเนี้ยเขาจะมีบทบาทเขาก็ตัวใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยพวก
อืมอืม อืม
physio อะไรพวกเนี้ย
อืม
ซึ่งอ่ะสามวันเตะที
อืม
สมมุติสมมุติว่าเชียงราย
อืม
จะต้องไปเยือนทีมไหนสักเดินทางอ่ะ
โอ้เอา ไม่ไม่ต้องเอาเชียงรายเอาทีมธรรมดาก่อน
เออทีมธรรมดาใช่ไหม
อืม
สมมติว่าต้องต้องเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยอ่ะเดินทางก็หมดแล้วหนึ่งวัน
อืม อืมอืม
ก็ต้องตรวจตรวจอะไรขั้นตอนคือมันมันแข่งได้แหละแต่ผมว่ามันหนักและอย่างเจลีกเนี่ยเขาเตะก็จริงแต่เขามีช่วงเบรกนะพรุ่งนี้เขาไม่เตะนะ
คือคือเจลีกอ่ะมันก็สามนัด
อ่า
สามนัดแล้วก็
มีเว้น
มาเว้น
ให้หายใจนิดนึง
ซึ่งซึ่งเราก็ทำแบบนั้นได้
เราทำแบบนั้นได้ใช่
เราก็ทำแบบนั้นได้เราก็ทำแบบนั้นได้เพียงแต่ว่าถ้าหลายคนกังวลว่าเออในมุมมองของผมนะของพี่นะถ้าบอกว่าสามนัดสมมุติมันต้องแข่ง
อ่ะมุม มุมมองของโค้ชเลย
คุณต้องหานักเตะมาสแปร์แล้ว
ใช่
คือแน่นอนอ่ะถ้าคุณแบบใช้นักเตะชุดเดิมอ่ะสิบเอ็ดคนสิบห้าคนสิบห้าคนทุกนัดอ่ะไม่รอด
ใช่
ตายแน่นอน
recovery ก็ไม่ทันแล้วอะ
ไม่ทันยังไงก็ยังไงก็พังนะดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมไว้เลยอ่านที่พูดตรงๆเลยว่าวันนี้
ครับ
นครปฐมเตรียมแล้ว
ความฟิต
เตรียมเรื่องความเข้าใจแล้ว
อ่าความเข้าใจเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ได้เรียกความฟิตกันแล้ว
ความเข้มในการในในความเข้าใจในเกมอ่ะปกติจะซ้อมชุดหลัก
อืม
ให้ความสำคัญไปที่ชุดหลัก
ครับ
มากกว่าชุดรองแต่ตอนนี้ให้ความสำคัญความเข้าใจเท่าๆกันแล้ว
squad ต้องใหญ่ขึ้น
เตรียมไว้สำหรับถ้ามันต้องเป็นแบบนี้ถึงวันนั้นก็จะต้องที่จะใช้นักเตะถึงแม้จะไม่ใช่ตัวหลักก็ต้อง
ครับ
ก็คือมันไม่ได้ยากอะไรนะฮะก็คืออย่างเช่น เอ่อมีจันทร์พุธเอ่อเสาร์พุธเสาร์ ก็ตรงพุธเนี่ย
อ่า
ตรงพุธเนี่ยเราก็หาตัวหลักที่มันเป๊ะๆที่ยังพอไหว
ครับ
มาผสมกับตัวรอง
อืม
แล้วก็เอ่อ พอไปอีกสัปดาห์หนึ่งถ้ายังไม่พุธอีกก็ประมาณใช้แบบนี้แต่ส่วนมากจะไม่ เสาร์พุธเสาร์พุธเสาร์ไม่มีทาง
โค้ชหลายคนจะได้รู้จักคำว่า
เหมือนเจลีกไม่มีทาง
rotation อย่างจริงๆแล้วแหละว่ามันเป็นยังไงนะครับสถานการณ์แบบนี้จริงๆมันก็เป็นการ
rotation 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 อืม
มุมผมก็เป็นการวัดกึ่นกุนซือเหมือนกันแหละใช่ไหมมันก็เป็นอีกหนึ่งสถานการณ์แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ได้เผยกฎมาคือตอนนี้ยังยืนอยู่ที่เปลี่ยนตัวสามคนถูกไหมพี่ธง
อืม อ่ะดังนั้นถ้า
อ่าอ่าอ่า
ถ้าจะต้องถ้าจะต้องเล่นกันยาถึงพฤษภาเนี่ยเอ้ยกันยาถึงต้องห้าคน
ผมว่าต้องเปลี่ยนห้า ต้องห้ายังไงต้องห้า
เอาง่ายๆสรุปเลยนะ
ครับ
ถ้าจะต้องเตะ
ต้องห้าสถานเดียวอ่ะเปลี่ยนตัว
ก๊อปปี้ เจลีกมาเลย ดีไม่ดีไม่มีตกชั้น
อืม อืม
ดีไม่ดีไม่มีตกชั้น
ใช่
ต้องแบบนั้นเลยดีไม่ดีไม่มีตกชั้นแต่ทีนี้อ่ะโอเคข้ามไปแล้วกับทีมชาติไทยอ่ะ
ส่งผลทงอยู่แล้วอ่ะผมคิดบ้านๆผมว่ามันส่งอยู่แล้วแหละถ้าเกิดเตะแบบสามนัดอันหนึ่งเลยคิด
อ่า อ่า เพราะว่าโปรแกรมฟุตบอลโลกเราก็เลือกไม่ต้องนับซูซูกิปล่อยทิ้งไปก่อน
โซกิตัดทิ้งไปเลยอย่าอย่าเพิ่งไปคิดตุลา
อ่าไม่ต้องพูดถึง ตุลา
ต้นตุลาเนี่ยประมาณ
แปดตุลา
แปดตุลา
แล้วก็พฤศจิกาพฤศจิกา
ใช่
ซึ่งมันอยู่ในกันยาถึงธันวาเนี่ย มันจะไปแทรกตรงไหน
แล้วไหนจะเชียงรายไปเตะ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีก
อืม
แล้วทีมชาติจะได้เก็บตัวซ้อมกันไหมอ่ะ
คือตามฟีฟ่ามันก็ต้องตามฟีฟ่า
อ่ามันได้เก็บตัวซ้อมอยู่แล้ว
มีวิธีแก้ไขไหม
อ่ามันต้อง
อ่ะเอาแบบนี้ผมขอเสนอวิธีแก้ไขนะ
อันนี้ขอเสนอเลยนะ
ขอเสนอ
ครับ
ผมขอเสนอแบบนี้เลย ถ้าในช่วงของมีการประชุมอ่ะ
อ่า
ประชุม ที่กำลังจะเรียกมาประชุมเนี่ย
สัปดาห์หน้าเนี่ย
มาพร้อมกันแน่นอน สิ่งหนึ่งที่ เอ่อโต้โผของการประชุมก็คือสมาคม
ครับ
ซึ่งกำกับดูแลทีมชาติไทย
อ่า
บอกก่อนเลย ว่าผมขอได้ไหม ถ้ามีนักเตะคนไหน อยู่ภายใต้สังกัดใคร
ของคุณอ่ะอ่ะ
แล้วถูกอากิระนิชิโนะหรือสมาคมเรียก มาเล่นทีมชาติ
ครับ
ในวันที่แปดเนี่ย ผมเนี่ยขอได้ไหมขอความร่วมมือพูดในตรงนี้ก่อนเลยว่าขอความร่วมมือได้ไหมครับว่า นักเตะกลุ่มที่มีรายชื่อเนี่ย ขอให้ไม่ลงทำการแข่งขันก่อนสองสัปดาห์
ก็คือก่อนจะมาเก็บตัวสองสัปดาห์
อ่ะก็ สองสัปดาห์หรือหนึ่งสัปดาห์ก็แล้วแต่ขอเลยพูดกันก่อนก่อนที่มีประกาศมีการประกาศถามเลยว่าใครไม่โอเคบ้าง
อ่าอ่า อืม
กล้าถามไหมกล้าถามไหม
คืออย่างน้อยได้รู้อ่ะว่า
ถามเลยใครไม่โอเคบ้าง ก็ให้ยึกยกมือ
มันมีโอกาสพลึบไหม
ก็ก็จะได้รู้ไง
เอออย่างน้อยได้รู้
ก็จะได้รู้ไงพูด
คือมันอาจมันอาจจะอ่ะผมถามหน่อยใครไม่พร้อมอาจจะพลึบทั้งห้องก็ได้แต่ก็อย่างน้อยได้รู้แล้ว
อ่า อ่าแต่วิธีการพูดคุณก็ต้องบิ้วก่อนว่าเรามาถึงตรงนี้เราต้องช่วยกันแล้วไอ้นู่นไอ้นี่เพื่อที่จะเพื่อประเทศชาติเราเพื่อฟุตบอลก็ต้องพูด
อ่า
ถึงตรงนั้นน่ะ หลายทีมเนี่ย ก็อาจจะไม่กล้ายกก็อาจจะต้องอ่ะโอเคเอาเอาไงเอากัน
อืม
แต่เชื่อว่ามันก็มีอยู่ไม่กี่ทีมหรอกที่เขาจะรู้ตัว
ใช่
ว่าในสังกัดเขามีใครบ้าง ดังนั้นพูดกันไปก่อนเลยว่าโอเคไหมถ้าเขาบอกว่าไม่โอเคนั่นแหละเขาก็จะรู้ว่าอ่ะสมมติทีมในกอบอกผมไม่โอเค
ซึ่งเรื่องนี้มันคงไม่ได้เป็น แบบวงใหญ่แบบทีสองทีสามมันอยู่ในทีหนึ่งไม่กี่ทีมนี่แหละใช่ไหม
อ่ะอ่ะพอได้ปุ๊บเอ่อ พอถึงเพราะถ้าไม่ทำแบบนี้
ครับ
พอทีมชาติเรียกเนี่ย นักเตะก็จะมีเจ็บบ้างล่ะ
ถอนตัว
อ่ะลาถอนแน่นอนตอนนั้นมีปัญหาเรียกก็จะมีปัญหาดังนั้นก็คือคุยกันไปก่อนเลยแล้วถ้ามันโชคดี
อ่าถอนแน่นอนใช่ อืม
สโมสรหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเก้าสิบบอกโอเคครับผมร่วมมือในส่วนของตรงนี้สบายใจแล้ว
ซึ่งถ้าสมมุติว่ามีหนึ่งสองสามสี่โอเคครับผมยอมรับมันก็เป็นการกดดันห้าหกว่าเฮ้ยเขา
อืม ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือมันไม่ต้องถามใครยอมรับหรอกก็ถามว่าใครไม่ยอมรับ
อ่า เออถามอย่างนั้นดีกว่า
ใครไม่ยอมรับได้ใครใครไม่ยอมรับบ้าง
ใครไม่สะดวกอ่า
ใครจะค้านบ้างอ่าถ้าไม่มีคนค้านนั่นหมายถึงเราก็บันทึกการประชุมเอาให้จบ
ครับ
สำหรับสรุปทุกคนรู้นะครับว่าเอ่อมาตามนี้ ดังนั้นถ้ามีการเรียกขึ้นมาจริงเขาก็จะไม่ออกมาโวยเลยเพราะสรุปกันในที่ประชุมไปแล้ว
อ่า ครับ
อากิระนิชิโนะก็สามารถเรียกได้เต็มแม็กแล้วนักเตะกลุ่มนั้นก็จะได้พักมากกว่าคนอื่น
ใช่
แล้วสโมสรเขาก็จะรู้แล้วว่าอ่ะไอเนี่ยมีโอกาสติดสูงเกมที่จะเจอทีมเนี้ย มันคงไม่ได้เล่นเตรียมทีมไว้เลย เตรียมสควอตทีมเตรียมทีมไว้เลยว่าไอ้ต้องเตรียมมาแทนนักเตะที่เป็นทีมชาติเนี่ยคือใคร
ครับ
ซึ่งเขาสามารถวางแผนล่วงหน้าเป็นผลดีกับสโมสรแล้วก็เป็นผลดีกับทีมชาติไทยอันนี้คือสิ่งที่ผมเสนอไม่รู้ว่าจะทำหรือเปล่าอืม
นะครับซึ่งผลน่ะจะเป็นยังไงเราก็ไม่รู้นะว่าเสนอไปไม่ใช่แบบว่าอ่ะอย่างผมยกเคสว่ายกตัวอย่างนะบุรีรัมย์หกเจ็ดแปดตัว
อ่า อืม ครับ ครับ
แล้วการที่แบบว่าบุรีรัมย์ไม่สามารถใช้นักเตะเซตนี้ได้
อืม
ถามว่ามันส่งผลกับทีมมันส่งอยู่แล้วแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามาคุยกันก่อน
อืม อืม
ไม่ได้ก็คือไม่ได้แค่อยากให้มาคุยกัน
อืม ก็คือต้องยื่นแบบนี้ถ้าไม่ยื่นแบบนี้นะเชื่อผมถ้าไม่บอกแบบนี้ก่อนเรียกชื่อมาเนี่ยถอนหมด
เออ
ถอนกระจาย
ใช่ ใช่
แล้วก็ด่าเขาว่าเขาไม่ได้นะแต่ถ้าพูดก่อนแล้วไม่มีใครยกมือโต้แย้ง คุณเรียกไปเนี่ย เขาก็ต้องปล่อย แล้วคุณก็จะได้นักเตะไปเล่นทีมชาติ
ใช่นะครับ
เอาแค่บอกเขาว่าขอแค่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกพอซูซูกิไม่ต้อง
ธุรกิจจริงๆ
ตามสบายเลยอืมเอาไว้ก่อนเลยอืม
เอาไว้ก่อนไว้ทีหลังเลยนะครับ
อ่ะ
คือในในมุมนี้พี่ธงในในเรื่องของทีมชาติเมื่อเกิดสถานการณ์โควิดหรือว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ย
ครับ
สมมุติว่าทีมชาติไทยเนี่ยหยุดแค่รอบเนี้ย
อืม
พี่ธงคิดว่าแฟนบอลเขาเข้าใจไหมกับสถานการณ์ที่เฮ้ยเราจะใช้เป็นข้ออ้างได้ไหม
ได้
ได้เนาะเออผมก็คิดว่าก็
นะแต่ไม่ถ้าถ้าแข่งกันยา กันยา จบธันวาเป็นข้ออ้างได้
ครับ
เพราะมันล้าสะสมไง
คือ มันคือเรื่องจริงอ่ะมันไม่ใช่ข้ออ้างด้วยซ้ำใช่ไหม
อืมเรื่องจริง คือคือถึงแม้จะสองสัปดาห์มันดีขึ้นแต่มันก็ พอจะเป็นข้ออ้างได้
ขอขอบคุณ ทรูวิชั่น สดที่นี่ที่เดียว สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ดร้อย แปดพัน